ศูนย์รวมค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านไปกินข้าวกันนะคะ ตาลครับ ไปกินข้าวลูกมา มาลูกมา มาเร็วมาเร็วเดินเดินเดินวิ่ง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  ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านมา เข้าบ้านใครจะนำหน้ายายไปก่อนเร็ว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  เร็ว ไปเล่นที่ทุ่งหมามาลานเขียวเขียวตอนนี้กลับบ้านก็มาเล่นเล่นที่ลานบ้านตัวเองแล้วค่ะ คิดถึงทุ่งหมามอชอจังเลย กัปตันคิดถึงทุ่งหมามอชอไหม เดินที่บ้านตัวเองแล้วทีเนี้ย เดินที่บ้านตัวเอง กินหญ้าที่บ้านตัวเอง อืม นี่ค่ะเช้าเช้ามาก็ชอบมากินหญ้ากันนะคะ น้องหมา กินหญ้าค่ะกินหญ้า ไปชมชุมนุมกินหญ้ากันค่ะ อือฮะ ตันอยู่แถวไหน ตันอยู่แถวไหนเดินดุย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 อยู่คนเดียว เดินดุยดุยอยู่คนเดียว ป๋าเจอเขาไหมล่ะ จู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  เดินดุยดุยอยู่คนเดียวนี่ทุ่งหญ้าที่บ้านนะคะลานเล็กๆของกัปตันค่ะ เมื่อไม่กี่วันคุณยายพาไปเยี่ยมเพื่อนๆตัวเล็กๆที่ทุ่งหญ้ามอชอมา วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นลานของกัปตันค่ะตรงนี้ค่ะ ลานของน้องตันและพี่ๆนะคะให้วิ่งเล่นกันช่วงเช้าช่วงเย็น คุณยายก็จะพาลงมาเล่นเป็นเวลาค่ะถ้าคุณยายไม่พาลงมาน้องก็ไม่ลงมานะคะ ทั้งๆทที่เราก็ไม่ได้ล่าม แต่ว่าก็ต้องลงมาตามที่คุณยายพาลงเขาคอยเราค่ะงั้นดูสิคะ เช้าๆนะคะมีหญ้าที่บ้านนี่หมาจะชอบ เป็นสุนัขที่ต้องทานหญ้าเหมือนกันค่ะเพื่อสร้างไฟเบอร์เสริมไฟเบอร์ให้แก่ร่างกาย ช่วยในการย่อยช่วยในการรักษาระบบลำไส้นะคะ น้องหมาที่นี่ก็จะไม่ค่อยป่วย ในหนึ่งปีไม่เคยได้พาหมาไปไปหาหมอในเรื่องรักษาโรคลำไส้ แต่เราก็ให้ให้วัคซีนตามที่หมอนัดก็แค่นั้นนะคะ แต่เท่าที่เห็นก็คือเขาจะลงมากินหญ้ากันทุกวัน แล้วก็นอนผึ่งแดดกันแถวเนี้ยค่ะ หมาที่นี่ก็จะนอนนอนอาบแดดกันทุกวันเลย มันคงจะเป็นยายาอายุวัฒนะที่ช่วยรักษาให้ร่างกายเขาแข็งแรงนะคะ ก็เห็นพฤติกรรมประมาณนี้แหละค่ะ อ่ากัปตันกินหญ้าอร่อยอร่อยเลยครับพี่น้องครับ กินหญ้าอร่อยอร่อยเลย เนี่ยคุณแม่ของจ่าฝูงใจงามก็กินเหมือนกัน วันนี้อาบน้ำได้แล้วใจงามยายมาถึงบ้านละ มูมูนี่ไม่เคยสกปรกหรอกค่ะ พ่อเจ้าเนี่ยสะอดสะองเนี่ย ไม่ไม่ไม่เคยสกปรกกับเขาสักทีเขาชอบสำอางเจ้าโมโม่อะสำอางมาก โม โมครับ ไอโมโมมองกล้องหน่อย ไอโมโมกำลังกินหญ้าครับพี่น้องครับ